ไม่เท่ากันมันไม่ได้ไง
โอ้โอ้โอ้มีเคลียร์มีเคลียร์
เออเออตบทุกท
เออ
แต่วันนี้จะโดนตบของอย่างอื่นนะคะ
ี
เพราะว่าอยากรู้เคล็ดลับมากว่าพี่หนิงทำยังไงถึงยืนหนึ่งเรื่องความสวยนี่
ค่ะ
คุณเพิ่ง
ได้ข่าวเพิ่งกลับจาก
โอ้
ไปทะเล
ทะเล
ไปทะเลติดกันสามวีค
เดี๋ยวนะ ทะเลนี่เราออกแดดหรือเปล่า ขี้โกงหรือเปล่า
ออกแดดอันนี้ก็กลับจากทะเลขอกล้องซูมมาเลย ดูหน้า โปรดดูหน้า นี่คือวันแรกที่กลับจากทะเล
โอ้โหอ่ะอันนี้แปลว่าออกแดดจริง
อันนี้ออกแดดจริง
อ่า
แพ้กลับมาอย่างนี้เลยจ้านี่มีเป็นคลิปวิดีโอถ่ายเก็บไว้เลยนี่
พี่หนิงแพ้
แพ้แดดเหรอคะ
แพ้น้ำแพ้แดดแพ้เนี่ยแพ้หมดเลยที่กลับจากทะเล แต่
คุณหายแล้วเหรอ
คุณมาดูตอนนี้ผ่านไปเจ็ดวัน นี่
เดี๋ยวนะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช็ดเลยเหรอ
เช็ดหน้าให้คุณ เช็ดเช็ดเช็ดทำไมไม่เราเราจะมาบอกถึงความสวยความงามเราเช็ดหน้าจ้ะเช็ดไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนี้
มันไม่ได้มันไม่ได้หายร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่เห็นป่าวว่าความจางความอะไรเงี้ยมันน้อยลงมากๆเพราะอะไรอยากจะบอกว่ามันคือสินค้าตัวนี้เลยคุณผู้ชมขาฟังหนิงดีๆวันนี้นะโปรโมชั่นจัดมาให้รายการแชร์ข่าวสาวสตรองแบบชนิดที่ปังมากๆแบบซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อสองแถมสอง
แต่ความเห่อะมันน้อยลง
ลดมากแม่
ตัวนี้คือตัวเซวาแอมพูโสมดำที่เรียกว่าตั้งแต่เปิดตัวมาเนี่ยไม่ถึงสองเดือนปลุกวงการสกินแคร์แบบสั่นสะเทือนอะเอาพูดตรงๆชนิดที่ตอนนี้บางคนบอกว่าหาซื้อยากมากแล้วก็ทำไมของถึงขาด
โอ้โห ค่ะ
เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ทั้งหนิงและวุ้นเนี่ยเดินทางไปประเทศเกาหลีและ
ค่ะ
อ่ะเห็นเห็น
ใช้ โรงงานที่เกาหลีที่เรียกว่าเป็นโรงงานอันดับหนึ่งของเกาหลี
ค่ะ
วิจัยกันมาเนี่ยถึงสองปีเพราะอะไรเพราะปัญหาของคนไทยนะคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าปัญหาต้นๆอันดับหนึ่งเลยคือปัญหาเรื่องฝ้า
ค่ะ
แล้วทุกคนก็บอกว่ารักษาฝ้ามาตลอดชีวิตแต่ไม่เคยรู้สึกว่าการรักษาฝ้าดีขึ้นแล้วหายขาด
อืม
ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเขาเรียกจุดด่างดำที่เวลาเราโดนแดด
ใช่
แล้วก็จะจะจะโดนตรงที่จุดรับแสง
ใช่แล้วก็
อืม
มันก็จะเกิดเป็น
แถบเนี่ยฝ้าก็จะขึ้นมาเป็นปืดๆแล้วเขา
แล้วบางทีเรายิงเลเซอร์เข้มกว่าเดิมอีก
ใช่แล้วพอไปยิงเลเซอร์ก็เข้มกว่าเดิมเพราะอะไรเราต้องบอกเลยนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคนไทยเราเองเนี่ยสภาวะอากาศมันอยู่ในแดดที่ร้อนมากดังนั้นมันไม่มีอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะบรรเทาได้อย่างจริงๆมันมันเลยเป็นโจทย์ในหัวว่าให้ทำยังไงดีถ้าเราจะทำสกินแคร์สักตัวหนึ่งขึ้นมาตัวนี้สองปีใช้หน้าหนิงหน้าวุ้นเส้น
จริงค่ะ ค่ะ
ผ่านการ test ทุกสูตรจนออกมาเป็นเซวาแอมพูโสมดำโสมดำเป็นลิขสิทธิ์เดียวที่เซวาได้แล้วโสมดำเป็นลิขสิทธิ์เดียวของเกาหลีที่โรงงานนี้ที่เป็นสารสกัดที่ช่วยในเรื่องของการรักษาจุดด่างดำฝ้ากระได้อย่างเห็นผลด้วยเทคโนโลยี
ค่ะ โอ้นี่ไงสม
นี่ไง
ตัวนี้เลยเขาอบถึงเก้าครั้งแล้วทำไมมันถึงบอกว่ามันขายดีมากเพราะอะไรรู้ไหมเปิดตัวมาทุกคนซื้อใช้เสร็จ
ดำ
คือซื้อซ้ำชนิดที่เรียกว่าตุนของอะ
ค่ะ
ตุนของแล้วเราไม่มาพูดกันมโนเพราะคนอย่างหนิงปณิตาอย่างวุ้นเส้นถ้าจะทำผลิตภัณฑ์ที่เป็นของตัวเองสักตัวเราจะไม่มโนว่ามันใช้ดีหลอกเงินคนใช่ป่ะหลอกเงินผู้บริโภคเพราะว่ามันคือชื่อเสียงของเราที่เราสั่งสมมาตั้งนานแล้วเป็นจะบอกว่าถ้าพูดถึงในเรื่องของความสวยความงาม
อืมจริงแม่ ค่ะ
เวลาเราเจอใครทุกคนก็จะมาถามเรา และถ้าผลิตภัณฑ์ที่เป็นของเราเอง แล้วมันออกมาแล้วมันใช้ไม่ดีจริงๆอ่ะเราเสียหายหมดเลยนะ
จริงพี่
ใช่
ฉะนั้นเราเลยบอกว่าของเราเองเนี่ยมันต้องผ่านงานวิจัยจากผู้หญิงเอเชีย มีงานวิจัยมีแลบทดสอบผ่านการทดสอบจากสถาบันเดิมสแกน ซึ่งเป็นสถาบันอันดับหนึ่งของเอเชียว่าใช้แล้วเห็นผลจริงๆ เราจะไม่มานั่งพูดว่าผลิตภัณฑ์ของเรา มโนหลอกคนว่าเฮ้ยดีนะดีนะ
อืม
ความเห็นผลคือความชัดเจนที่อยากให้คนดูได้ไป ฉะนั้นวันนี้บอกเลยว่าคนไทยไม่ต้องกลัวอีกแล้ว ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับฝ้ากระจุดด่างดำตัวนี้เลยแอมพูโสมดำของเซวานะคะ ใช้ไปประมาณเจ็ดวัน นี่คือหนิงไม่ได้แต่งรูปนะ อันนี้คือหนิงถ่ายหน้าสดโดยที่ไม่ผ่านการแต่งรูป คือบางทีเนี่ยเวลาที่หนิงเห็นสินค้าหลาย ๆ ตัวมา talk ตามรายการ เอาก็พูดตรงๆอ่ะก็จะใช้หน้าสดรูปหนึ่งว่าหน้าแพ้ อีกรูปหนึ่งจะใช้หน้าที่แต่งหน้ามาเรียบร้อยแล้วแต่ของหนิงเนี่ยหนิงใช้วิดีโอถ่ายโดยไม่ผ่านแอป
อืม
และไม่แต่งหน้า ภายในเจ็ดวันอาการแพ้ทุกอย่างหายหมด ฉะนั้นตัวนี้คนแพ้ง่าย
เออ
อืม
ก็ยิ่งใช้แล้วดี เพราะว่านอกจากมันมีโสมดำที่เน้นในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำความกระจ่างใสแล้วเนี่ยคนที่หน้าแพ้ง่าย คนที่ชอบเป็นสิว ก็จะบรรเทาให้ดีขึ้นได้ด้วย
อืม
อืม
ฉะนั้นวันนี้หนิงบอกเลยว่าต้องรีบๆจัดเลยนะคะ เพราะว่าสินค้าที่หลายๆคนถามหาว่าทำไมมันขาดตลาด อยากใช้ซ้ำอยากซื้อซ้ำอีก วันนี้นะคะ search ใน Google เลยนะคะว่าเซวาแอมพูโสมดำตัวแทนของหนิงทุกคนนะคะ ผ่านการอบรม ผ่านการเรียนรู้แล้วก็ผ่านขั้นตอนในเรื่องของการเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการผิวหน้าพร้อมที่จะตอบกับคุณผู้ชมแล้ว search แค่คำว่าเซวาแอมพูโสมดำและตัวแทนของเราไม่ต้องกลัวว่า บางคนจะเป็นตัวแทนจริงตัวแทนปลอมเพราะบริษัทนะคะ มีแผนกในการตรวจสอบคนที่ขายเซวาแอมพูโสมดำว่าเป็นตัวจริงเท่านั้น ถึงสามารถที่จะขายกันได้นะคะ โปรวันนี้จัดไปสองโปรเลยค่ะสำหรับโปรแรกนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็คือเซวาแอมพูโสมดำหนึ่งขวดนะคะ แถมมาสก์ตัวนี้ซึ่งมาสก์ตัวนี้มีความพิเศษตรงที่ว่าเหมือนกับไปที่คลินิกแล้วก็ไปทำทรีทเมนต์
อืม
หนึ่งครั้ง
อา
เรียกว่าโหสุดจริงๆ ส่วนอีกโปรหนึ่งนะคะ ซื้อสองแถมสองค่ะในราคานะคะ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาทก็ เซวาแอมพูโสมดำสองขวด แล้วก็มาสก์ชีตสองแผ่นเช่นเดียวกันนะคะ จะมีสองโปร ก็สามารถ Google หรือว่า Facebook นะคะ แล้วพิมพ์คำว่าเซวาแอมพูโสมดำนะคะจะขึ้นมาเป็นพืชๆๆเลยเราก็เลือกเอาเลยว่า
อืม ค่ะ จะซื้อกับใคร
เราอยากจะซื้อกับใคร ซึ่งต้องบอกว่าตัวแทนของเราทุกคนน่ารักมากๆฝากอีกอย่างหนึ่งเวลาไปซื้อของตามแบบว่าทีวี
จ้ะ
ค่ะ
บางครั้งอย่ามองแค่ของถูกอย่างเดียว
อา ถูกค่ะ
นะการที่มองที่ของถูกอย่างเดียวอย่างเช่นบางทีซื้อหนึ่งแถมอีกหลายๆอย่าง
อืม
แต่คำถามคือว่าส่วนผสมที่เขาใส่ลงไปในผลิตภัณฑ์นั้นอ่ะมันสามารถช่วย ในการรักษาได้จริงหรือเปล่าแต่วันนี้หนิงบอกเลยว่าขวดเล็กๆแบบนี้ใช้แค่นิดเดียวจริงๆเป็นตรงไหนใช้ตรงนั้นนิดเดียวจริงๆแค่หยดเดียวแค่เนี่ยมันทรงประสิทธิภาพทรงคุณค่ามากๆและสามารถที่จะช่วยในระยะยาวได้หนิงจะบอกทุกคนเลยนะคะว่าการใช้ผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่ที่ขายบนช่องทางออนไลน์อย่าแค่ให้สวยระยะสั้นแล้วบ้งในระยะยาวคือเราต้องสวยระยะยาวจริงๆเพราะความสวยเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผู้หญิงเรามั่นใจ
อืม อืม อืม
พอเรามั่นใจว่าเราสวยเราก็สามารถที่จะสร้างโอกาสดีๆให้กับตัวเองได้ด้วย
ใช่
ถูกต้องนะคะ
นะคะ อ่ะวันนี้ฝากไว้เลยนะคะสำหรับเซวาแอมพูโสมดำนะคะมีสองโปรโมชั่นค่ะหนึ่งโปรนะคะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะในราคาเพียงแค่แปดร้อยเก้าสิบแถมมาร์คชีตหนึ่งแผ่นนะคะและอีกหนึ่งโปรนะคะในราคานะคะ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบบาทแถมมาร์คชีตนะคะสองแผ่น search Google หรือว่า Facebook คำว่าเซวาแอมพูโสมดำหรือว่าเซวาโสมดำก็ได้ค่ะอ่ะเนี่ยแหละ
นี
จัดไป่แบบนี้ขอบคุณพี่หนิงมากๆเลยนะบอกโปรโมชั่นจัดเต็มมากค่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบ
ขอบคุณ
ะ
คุณค่ะ
ค่ะ